ผู้มีการลูกเสือโรงเรียนบ้านนากลางประธานเครือข่ายพัฒนาการการศึกษาอำเภอสูงเหนินขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงยิ่งที่ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานและพิธีในวันคล้ายวันสถาปนาคณะลูกเสือแห่งชาติประจำปี2566ในวันนี้เครือข่ายพัฒนาการศึกษาอำเภอสูงเหนินได้จัดพิธีวันคล้ายวันสถาปนาคณะลูกเสือแห่งชาติ เป็นประจำทุกปีเพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณในองค์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวองค์พระผูร้รป็รธานกำเนิดลูกเสือไทยเป็นการแสดงความจงรักภักด,ดีแด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระประมุขของคณะลูกเส,สือแห่งชาติการจัดงานวันคล้ายวันสถาปนาลูกเส,สือแห่งชาติในครั้งนี้สําเร็จ ได้ก็เพราะได้รับความร่วมมือจากพี่น้องลูกเสือผู้บังคับบัญชาลูกเสือทุกท่านและก็บริษัทห้างร้านผู้นำท้องที่ท้องถิ่นในชุมชนนะครับจึงขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยบัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วขอเรียนเชิญท่านประธานได้มอบเกียรติบัตรแก่ผู้บังคับบัญชาลูกรรเสือด,ดีเด่นและลูกเสือดีเด่นรับฟังคำกล่าวทบทวนคำปฏิญาณ พร้อมทั้งกล่าวให้โอวาทแก่าคาณะลูกเสือเป็นลำดับต่อไปครับตามอุดมการของลูกเสือดังต่อไปนี้ 1. ให้เป็นผู้ที่มีวินยัยรู้จักการสังเกตจดจำและพึ่งตนเองสองให้เป็นผู้ที่มีความซื่อสัตย์มีระเบียบวินยัยและเห็นโอเห็นใจผู้อื่น 3. ให้เป็นผู้ที่รู้จกักความเพนตนเพื่อสาธารณประโยชน์สี ให้รู้จักทําการงานฝีมือและฝึกฝนทํากิจกรรมต่างๆตามความเหมาะสมห้าให้เป็นผู้ที่รู้จักรักษาและส่งเสริมจารีตประเพณีวัฒนธรรมและความมั่นคงของ,ของประเทศชาติทั้งนี้ไม่เกี่ยวกับรัฐธิการเมืองใดๆพี่น้องลูกเสือทั้งหลายวันนี้เป็นวันคล้ายวันสถาปานาคณะลูกเสือแห่งชาติคณะลูกเสือ ผู้บังคับบัญชาลูกเสือจึงได้พร้อมกันมาประกอบพิธีสวดสนามและกล่าวคำปฏิญาณตนเพื่อน้อมรำลึกพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระประมินทรมหาวชิราวุธพระมงกุฎเล้าเจ้าอยู่หัวองค์พระราชบิดาของการลูกเสือไทยและถวายความจงรักภักดีต่อในหลวงรัชกาลที่สิบอ์พระประมุขของลูกเสือไทยวันนี้ ถือว่าเป็นวันสำคัญของลูกเสือข้าพเจ้าขอให้ลูกเสือจงยึดมั่นและปฏิบัติตามอุดมการของคณะลูกเสือแห่งชาติอย่างเนียวแน่นข้าพเจ้าได้เห็นแล้วว่าการที่พวกเรามารวมพลังกันในวันนี้เพื่อสวนสนามและทบทวนคำปฏิญาณของลูกเสือในครั้งนี้วันนี้ได้เวลาสมควรแล้วขอเปิดงาน วันสถาปนาคณะลูกเสือแห่งชาติของเครือข่ายอำเภอสุงเนินนะกวัสดีครับลูกเสือต้องเขานประทานต้องหน้าระวังวันดีย่ What? chia ra I want ธีราวดธปลา